Everybody there.
สวัสดีครับพบกับช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับวันนี้ผมจะมาทำสปาเกตตี้ไวท์ไวน์นะครับที่ทางบ้านแนะนำกันเข้ามา ก็ จะมีส่วนประกอบของไวน์ขาวนะครับที่นำมาปรุง กับอาหารทะเล เพื่อช่วยดับกลิ่นคาวในอาหารทะเลได้นะครับแล้วไวน์ขาวยังมีรสชาติที่อมเปรี้ยวในตัวนะครับ เหมาะกับการปรุงอาหารทะเลมากเลยครับแล้วผมยังมีวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้มาคือมะเขือเทศนะครับเป็นมะเขือเทศหวานนะครับพันธุ์ยูจังฟูจินะครับ มะเขือเทศก็มีสาร ที่ดีต่อสุขภาพนะครับมีสารไลโคปีนช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะครับและก็ลดระดับความ ดัน โลหิตสูง ลดระดับไขมันในเลือดนะครับ ก็ ยังไงช่วงนี้ก็ฝน ก็เข้าฤดูฝนนะครับก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับเอาละครับ มีขั้นตอนวิธีการปรุงหรือว่าเทคนิคยังไงครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะ มาต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับวันนี้ผมใช้เส้นเบอร์ 4นะครับจะต้มอยู่ใน เวลาที่9นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มเส้นกันก่อนเลยนะครับ ผมก็จะเอาเส้นลงไป ต้มนะครับในน้ำเดือดต้องให้น้ำเดือดนะครับแล้วก็นับไปที่9นาทีนะครับสุดนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียม วัตถุดิบกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ มาดูวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบผมก็จะมี นี้แหละผมก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมสับนะครับเกลือ พริกไทยดำป่นนะครับไวน์ขาวนะครับ แล้วก็แองโชวีนะครับ วันนี้ผมใช้เป็น กุ้งขาวนะครับ ล้างผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับ ก็มีเบซิลหรือว่าโหระพาฝรั่งนะครับอิตาเลียนนะครับ ครับปิดไฟนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ เทน้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วยกระเทียมสับของเรานะครับ ใส่แองโชวีสับลงไปนะครับแองโชวีสับแองโชวีก็จะให้กลิ่นหอมนะครับแล้วก็มีรสชาติที่ เค็มนิดๆนะครับ เทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับผมก็จะใส่เนื้อสัตว์วันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาวนะครับจะเป็น ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านจะใช้เป็น หอยเชลล์ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นปลาหมึกอะไรก็ได้นะครับ ก็จะผัดให้กุ้งสุกก่อนนะครับ มะเขือเทศนะครับผมก็จะใส่ลงไป เพราะมะเขือเทศที่จะทำให้สารไลโคปีน ของเขา ดีต่อสุขภาพของเราก็ต้องให้เขาโดนความร้อนก่อนนะครับ แองโชวีก็เริ่มละลายแล้วครับ แล้วผมก็จะ เฟรมด้วยไวน์ขาวนะครับ แล้วผมก็จะนำเส้นสปาเกตตี้ของเรานะครับเราพักไว้ เติมลงไปนะครับ ก็จะใส่ เบซิลหรือ โหระพาอิตาเลียนนะครับลงไปนะครับ ผมก็จะใช้น้ำสต๊อกที่เราต้มเส้นนะครับ เติมลงไปนิดหน่อยนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ก็พริกไทย ผัดให้น้ำซอสเคลือบเข้าไปในตัวเส้นนะครับ แล้วเราก็ไปจัดจานกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะครับ แล้วผมก็จะมีพาร์เมซานชีสหน่อยนะครับ โรยลงไปนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับสปาเกตตี้ไวท์ไวน์นะครับ นะครับก็ เป็นยังไงครับกับสปาเกตตี้ไวท์ไวน์ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ก็ในตัวไวน์ก็จะมีความเปรี้ยวนะครับแล้วก็ เราก็จะปรุงรส อะไรไม่มากก็คือมีเกลือพริกไทยแล้วก็มีความเปรี้ยวของไวน์นะครับ ก็ความหวาน จากตัวเนื้อกุ้งแล้วก็ มะเขือเทศของเรานะครับ ครับ ก็จะได้ความหอมของ เบซิลนะครับ โหระพาอิตาเลียนนะครับก็จะให้ความหอมแล้วก็หอม พริกไทยแล้วก็ไวน์ ทำให้เมนูนี้ อร่อยมากเลยครับแล้วก็ยังมี ชีสพาร์เมซานที่เพิ่มความเค็มนิดๆแล้วก็หอมขึ้นมาให้เมนูนี้ มีความอร่อยนะครับยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกับข้าวบ้านอ้ายด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เราแล้วอยากให้เราทำเมนูอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับฝาก ไว้กับทางช่อง Facebook กับข้าวบ้านอ้ายแล้วก็ YouTube ช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับวันนี้ยังไง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ